สวัสดีครับ เกษตรกรรุ่นใหม่ หรือใครก็ตามที่สนใจทำเกษตรกรรม ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีที่ดินว่างเปล่า และต้องการปลูกพืชในแบบเริ่มต้น สามารถติดตามวิดีโอนี้เพื่อเรียนรู้การใช้งานระบบสารสนเทศเชิงพื้นที่ เพื่อวางแผนการใช้ที่ดินเกษตรกรรายแปลง LDD on Farm Land Use Planning ของกรมพัฒนาที่ดิน ไปพร้อมๆกับพี่หมอดินได้เลยครับ หลายคนคงมีคำถามกันว่า แล้ว LDD on Farm นี้จะช่วยให้การทำเกษตรกรรมง่ายขึ้นอย่างไร พี่หมอดินเตรียมคำตอบมาแล้วครับ 1. เกษตรกรสามารถศึกษาข้อมูลดินในพื้นที่ของตัวเอง จากระบบ LDD on Farm ในรูปแบบที่กระชับ เข้าใจง่าย ซึ่งทำให้ประหยัดแรงและเวลาของเกษตรกรรุ่นใหม่ไปได้เยอะทีเดียว 2. ทำให้เกษตรกรรู้จักและเข้าใจสภาพพื้นที่ของตัวเองได้ดีขึ้น 3. สามารถทดลองปลูกพืชใหม่ๆ ที่แตกต่างจากพืชเดิมๆที่เคยปลูกทำให้การเกษตรกลายมาเป็นทางเลือกสำหรับคนรุ่นใหม่ ให้สามารถลงมือปลูกได้ แม้ไม่มีความรู้มาก่อนนะครับ LDD on Farm สามารถใช้งานได้บนเว็บไซต์ของกรมพัฒนาที่ดิน และสามารถใช้งานได้ในรูปแบบแอปพลิเคชันบนมือถือ ทั้งในระบบ iOS และ Android ด้วยครับ ต่อไปก็ถึงเวลาของการใช้งาน ซึ่งพี่หมอดินจะสาธิตการใช้ระบบผ่านการใช้งานบนเว็บไซต์ www.ldd.go.th นะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ www.ldd.go.th ของกรมพัฒนาที่ดิน ให้สังเกตที่ซ้ายมือจะพบไอคอนของระบบ LDD on Farm เมื่อคลิกเข้าไปในระบบจะเจอหน้าจอแนะนำระบบ LDD on Farm แบบนี้นะครับ จากนั้นคลิกที่เข้าสู่ระบบได้เลย เมื่อเข้ามาแล้วทุกคนจะเห็นหน้าจอหลักกันก่อน หากต้องการค้นหาที่ดินของคุณ สามารถคลิกที่เมนูตรวจสอบพื้นที่เพาะปลูก จากนั้นจะมีแถบขึ้นมาด้านซ้ายมือ เพียงเลือกจังหวัด อำเภอหรือเขต ตำบลหรือแขวง ระบบจะกำหนดพื้นที่ที่ค้นหาขึ้นมาให้ จากนั้นสามารถย่อขยายแผนที่เพื่อค้นหาที่ดิน เมื่อพบที่ดินของคุณให้ปักหมุดได้เลยครับ จากนั้นคลิกที่คำว่า ถัดไปใต้ค่าพิกัดที่ดินของท่าน ก็จะทราบ 1. ข้อมูลดิน บอกลักษณะของดิน คุณสมบัติของดิน ข้อจำกัดของดิน 2. ข้อมูลแหล่งน้ำในรัศมี 5 กิโลเมตร มีทั้งแหล่งน้ำกรมพัฒนาที่ดิน แหล่งน้ำธรรมชาติ บ่อบาดาล และพื้นที่เขตชลประทาน 3. ข้อมูลความเหมาะสมของดินในการปลูกพืช ซึ่งในระบบมีพืช ให้ทดลองปลูกทั้งหมด 31 ชนิดด้วยกัน 4. ข้อมูลการใช้ที่ดิน ซึ่งเป็นข้อมูลปัจจุบันที่สุดครับ มาทำความรู้จัก LDD on Farm กันก่อน หากท่านเป็นผู้ใช้งานทั่วไป จะสามารถใช้งานระบบได้เพียง 3 เครื่องมือ ประกอบด้วย 1. เครื่องมือตรวจสอบพื้นที่เพาะปลูก โดยคุณสามารถตรวจสอบพื้นที่เพาะปลูกของตัวเองได้ ไม่ว่าคุณจะมีที่ดินอยู่ส่วนไหนของประเทศไทย ระบบนี้ก็สามารถแสดงข้อมูลเบื้องต้น ประกอบด้วย ข้อมูลดิน ข้อมูลแหล่งน้ำ ข้อมูลความเหมาะสมของดินในการปลูกพืช และข้อมูลการใช้ที่ดินในปัจจุบัน 2. เครื่องมือพื้นฐาน เช่น เครื่องมือย่อและขยายแผนที่ เครื่องมือวัดขนาดพื้นที่ เครื่องมือค้นหาพื้นที่ด้วยค่าพิกัด และ 3. เครื่องมือแผนที่โดยแสดงแผนที่ถนนและแผนที่ดาวเทียมรูปแบบต่างๆ เรามาต่อกันที่เครื่องมือพื้นฐานของระบบ LDD on Farm ประกอบไปด้วยข้อมูลดังนี้ครับ เครื่องมือขยายแผนที่ เครื่องมือย่อแผนที่ เครื่องมือแสดงที่อยู่ปัจจุบันของคุณบนแผนที่ เครื่องมือสอบถามข้อมูลบนแผนที่ เครื่องมือแสดงชั้นข้อมูลของระบบ ซึ่งเครื่องมือนี้ ทุกท่านสามารถปรับการแสดงข้อมูลได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ต่อมาคือเครื่องมือวัดระยะ ในเครื่องมือนี้ประกอบด้วยการวัดพื้นที่ การวัดระยะทาง และการวางจุด เพื่อดูค่าพิกัดตำแหน่งครับ สุดท้ายคือเครื่องมือ Go to XY สำหรับท่านที่รู้ตำแหน่งพื้นที่ของตัวเอง สามารถกรอกค่าพิกัดแล้วค้นหาได้เลย และแล้วก็เดินทางมาถึงการอ่านแผนที่ฐานแล้วครับ ระบบ LDD on Farm สามารถดูแผนที่ฐานได้ถึง 6 รูปแบบด้วยกัน เรามาเริ่มต้นกันที่หน้าจอหลักของระบบนะครับ ที่มุมขวาล่างจะมีไอคอนหน้าตาแบบนี้ เมื่อคลิกแล้วแถบแผนที่ฐานทั้ง 6 รูปแบบจะแสดงผลขึ้นมา โดยจะประกอบไปด้วย 1. แผนที่ถนน 2. แผนที่ภาพถ่ายดาวเทียม 3. แผนที่ภาพถ่ายออโต้สี 4. แผนที่รายละเอียดไฮบริด 5. แผนที่ Google Map 6. แผนที่ Google Satellite เป็นยังไงกันบ้างครับ เมื่อได้เรียนรู้ระบบ LDD on Farm แบบผู้ใช้ทั่วไปกันแล้ว พี่หมอดิน หวังว่าหลาย ๆ ท่าน คงจะได้นำระบบไปทดลองใช้กับที่ดินของคุณได้ โดยระบบนี้สามารถใช้งานได้ฟรี หากสงสัยหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม กรมพัฒนาที่ดินก็มีเจ้าหน้าที่ที่พร้อมให้บริการ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารกรมพัฒนาที่ดิน โทร 02 941 2771 ได้เลยครับ